ฟุตบอลอายุ 12 ปี แข่งขันที่ โรงเรียนแม่กะสีกีฬากลุ่ม
เตรียมเหรอ เอาเสียย้ำก่อนครูให้เก็บไปให้ละเสียย้ำที่สนามนะ
ดีมากพานดี เฮ้ยเราเสียตั้งรับ กัปตัน ไอ้กัปตันอยู่ไหนวะ เอาบอลหน่อยเบส เกมบอลให้ได้ เบสมาเบส มาคนเดียว
ตามมาตามมาตามมากัดเอาเลยพี่เคลียร์เลย พี่
กัปตันเล่น
อย่าล็อกสิพี่
ไป ยิง เฮ้ยคิงจังหวะนั้น
พี่ต้องเคลียร์อย่างนี้ดิเบสบอลเบสเชียร์หน่อย เนี่ยตัวกลางเบสตัวกลางอ่ะ
เปิด
พี่เคลียร์ขึ้นหน้าก็ได้อ่ะไปเตะออกข้างดีกว่าเคลียร์ขึ้นหน้ามาดิ
ไป มาร์ค เฮ้ยไปที่หลัง
คู่นี้นะครับ12 ปีชาย แม่กะสีพบ
มา
อะไรสวัสดิ์แดงเนี่ย
มานะดงจิ้มเอาดงจิ้มเอา
นี่พนาสวรรค์ โอ้โหลูกนี้เด็กๆนี่
มา เบสถึงก่อนเบสกินดอกไป
สุดยอดนะ12 ปี
เบสไปมาเบสไปมาเบสไปมา
บอลอยู่ที่พนาสวรรค์
นั่นแหละ
โดนแม่กะสีสกัดออกข้างไป
คู่นี้โค้ชทั้งสองฝ่ายหมายมั่นปั้นมือกันเต็มที่
ได้แล้วกระโดดข้ามเลย
ความมันจะบังเกิด เปิดยาวขึ้นมาลูกไม่หลุดไปแล้วแม่กะสีมาไงควบไปเบาๆเตะลูกนี้โดนสกัดออกหลังไป โดนแม่กะสีออกนะครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะ
เราได้
เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของพนาสวรรค์ พนาสวรรค์จะว่าไง
เตะสอน
บอล
กัปตัน ชิดใจจอย
เตะยาวขึ้นมาโอ้โห บอลตรงกองหลัง แม่กะสีพนาสวรรค์ได้บอลไม่ได้โดนแม่กะสีสกัดออกไปล้มกันไปเป็นนา วิ่งโอ้โหติดกองหลังของแม่กะสี พนาสวรรค์พลิกออกมา นั้นล้มไปแล้วครับ โดนโอ้โหนี่พนาสวรรค์ ได้ฟาวล์นะครับ
เมหลังเม
เป็นลูกของพนาสวรรค์
สวรรค์เตะลูกฟรีคิก
ทางเตะเปิด
เปิด เข้าไปโอ้โหลูกนี้ประตูสกัดออกมาได้ยังไม่ผ่านเกตได้
โอ้โหนี่ โดน
เตะยาวขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ทันไม่ทันเตะหลังออกเตะออกหลังไปได้
โอ้ดึงไปแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่ออกข้างดิ เฮ้ย
กองหน้าก็วิ่งมาด้วยสปีด
ไอ้ปอน
2 นะครับปกติ
เฮ้ยเราเสียเต้มุมไปรับจอยไปรับ
เต็มที่แล้ว
วิ่งเต็มที่แล้วเร็วได้แค่นี้ แม่กสี เป็นฝ่ายเตะมุม เปิดเข้ามา ผู้นำตัวปัดเอ้าไม่เตะไม่โดนโอ้โหลูกนี้พนาสวรรค์ยังรอดไปเสียประตู
ตบ
โดนลำเลียงขึ้นมาเตะอัดพนาสวรรค์
ไอ้คิมตำแหน่งมึงอะมั่ว
ออกไปแม่กสีเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
ไอ้มาร์ค
แม่กสีมองเพื่อนทุ่มไม่ใคร ยังติดอยู่ที่พนาสวรรค์ทุ่ม แม่กสีสกัดไม่ได้
ไป
พนาล็อกบอลพนาแม่คล่องแคล่วดีเหลือเกินติดกองหลังโดนเตะสกัดออกมาพนา
ไป
ติดพนาได้บอล
โอ้ย
แม่กสีสกัด พนาสวรรค์โดนเตะโอ้โห
ได้
โดนทำฟาวล์นะครับ
มาร์ค
คล่องมากเลยพนาสวรรค์ เพิ่งแรก เพิ่งเริ่ม
ตอนนี้ยัง0-0อยู่นะครับระหว่างพนาสวรรค์กับแม่กสี
ไปดูลูกฟรีคิกลูกนี้ของพนาสวรรค์เปิดเข้าไปโอ้โห
โอ้โหนี่
ประตูรับไม่ได้ตัดออกหลังไป
ติดเซฟนะติดเซฟ
ติดเซฟผู้รักษาประตูของแม่กสี
ต้น ลงไปช่วยรับต้นมึงจะอยู่อะไรสองคนเนี่ยเขาจะตั้งรับกันอยู่เนี่ย
ติดเซฟนี้โค้ช
แม่กสีต้องมาตั้งโซนรับพนาสวรรค์เปิดเข้ามาลูกนี้ประตูปัดไม่ได้โอ้โห
โอ้โห
ไม่ผ่านประตูของแม่กสีเปิดยาวขึ้นมาข้ามหัวแล้วไม่
เล่นเร็ว
กองหน้าเก็บบอลได้โดนเขี่ยออกไป
เฮ้ยทีม
ลูกกิ้งค่อยๆกิ้งออกหลังไป
ไอ้กัปตันเราแต่หาที่ว่างดิ
คู่นี้นี่ใครได้ประตูก่อนนี่มีสิทธิ์ชนะเลยนะครับนี่
ใช่
บังนะเล่นหัวนะ
แม่สีได้เตะมุมเปิดโยนไป
แม่กสีเปิดเข้ามาโอ้โหไม่ผ่าน
โอ้
พนาสวรรค์เตะสกัดออกข้าง
กัปตัน
แม่กสีเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
จอยจิ้มบอล
แม่กสีทุ่มมา เล่นกับเพื่อนตรง เปิดเข้าในไปโดนกองหลังพนาสวรรค์สกัดออกมา
เปิดเข้าไป
กองหัวโอ้โหหัวทิ้งยาวไปเลย
โอ้โห นี่
เทม
ลูกนี้
มึงตำแหน่งไหน
ออกหลังไปเลยนะครับ
มึงตำแหน่งไหน มั่วตลอดเลยมึงนี่แล้ว
ตรงกรอบแต่สูงไปหน่อยนะ
ได้
มึง ฉีกออกมาเส้นนี่ฉีกออกมาเส้นฉีกออกมาเส้น
พนาสวรรค์เป็นฝ่ายตั้งเตะขึ้นมา
หัวนะ
เตะยาวขึ้นมา ติดแม่กสีไว้ยังไงมงให้เพื่อน เล่นกันอยู่สองคน ยังอยู่ตรงกลางสนามพนาสวรรค์ได้เป็นฝ่ายของบอลเปิดให้เพื่อนลำเลียงขึ้นมา พนาเปิดให้เพื่อนไปยังไงลูกนี้ตัดบอลได้ยิงได้นี่โอ้โห ข้ามผ่าน
นะครับได้เสียวอยู่ลูกนี้
โอ้โหได้เสียวอีกแล้วพนาสวรรค์ลูกนี้ยิงข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดาย
มึงนะ
การบุกระลอกนี้ของพนาสวรรค์น่ากลัวมาก
เขาเล่นสั้น
โค้ชสั่งบุกเต็มที่ตอนนี้
แต่บอลหน่อย
โค้ชอัดฉีดเต็มที่นะฮะ
เร็ว
โค้ชแหลมนะฮะอัดฉีดเต็มที่นะครับ
ไอ้ปอดเล่นหัวนะปอดเล่นหัวนะ
อาจารย์แหลม นะวัดเมกสีเตะขึ้นมา โดนพนาสวรรค์สกัดสองหลังยังสกัดไม่ได้
ไอ้ผ่านทุ่มผ่านทุ่ม
ลูกนี้ ออกข้างไป
อย่าปล่อยหลังนะ
พนาสวรรค์
เฮ้ยปอนรับบอลดิ
ได้ทุ่มนะครับทุ่มให้เพื่อน ไม่ผ่านเมกสีเตะไม่ผ่าน ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ลูกนี้ลูกคุกคิกกันอยู่ลูกคุกคิกกันอยู่ ออกข้างไป
กลับตำแหน่งกลับตำแหน่ง เราทุ่มเราทุ่ม
ครับตอนนี้เกมยังคู่ขี้สูสีอยู่ นะครับต่างฝ่ายต่าง
ไปซ้าย
ได้บุก
ผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะ
ผัดกันลุกผัดกันรับ
สูสีมาก
ยัง0-0อยู่นะครับตอนนี้แมกซีทุ่มไปเพื่อน
เมกสีฝ่ายได้ทุ่มมาอยู่กลางสนามเมกสีไม่ไงเปิดมาไม่ได้นะครับโดนสกัดมา
ไปแล้ว โอ้
ของหลังยังเคลียร์ได้ เมกสี
ปล่อยออกปล่อยออก
ลูกนี้ใครได้ ออกข้างไป
ไว้
หาตัว
นาสวรรค์ทุ่มเข้ามา
ไปปอดเล่นบอลดิ
มึงมองก่อน
บอลยังอยู่ตรงกลางยังไม่ไปไหน นาสวรรค์ได้บอล นาสวรรค์ไปแล้วไปแล้วบล็อกออกมาบล็อกลงมาได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับโอ้โหเมกสีสกัดออกไม่ได้อย่างหวุดหวิดลูกนี้ ติดกองหลังนิดเดียวถ้าไม่ติดกองหลังนี่
ใช้เท้าเขี่ยออกไป
โอกาสเข้าถึงประตูได้เลย
<laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน
เตะออกหลังไปก่อนนะครับเกี่ยวไปก่อนพนาสวรรค์ ได้เตะมุมเข้ามา เปิดยาวมาโรเบิร์ตมาบงไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ลูกออกหลังไป
อย่าเพิ่งหนีเพื่อนมันเตะไม่ถึงอ่ะมึงอย่าเพิ่งหนีรอเอาบอลก่อน
บอลครับบอลเตะบอลเข้ามาให้หนาม
ให้ไปเลยเมย์ เอาบอลกับเบสไปหาช่องเอาบอลที่เบส
เปิดยาวขึ้นมาแม่กสีตรงนี้รอดมาได้
เข้าหาบอล
แม่กสีว่ายังไงแม่กสีว่าไงส่งให้เพื่อน ทันไม่ทันทันไม่ทันลูกนี้ทันไม่ทันทันครับโอ้โหได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โดนพนาสวรรค์สกัดออกไปได้
ไอ้กิมถ้ากิมเล่นมั่วอย่างเงี้ย ตะกี้ทำไมไม่เบิ้ลให้เพื่อนอ่ะ
ยืนนานๆก็เมื่อยนะฮะนั่งแล้วนะ
อากาศดีนะวันนี้
คู่นี้ แดดไม่มีนะครับวันนี้ บรรยากาศเป็นใจมากเลย สำหรับการเต้นกีฬาวันนี้บรรยากาศดีมากพนาสวรรค์โดนเบกตีเตะมาเบกตีล็อกลบผ่าน
ล็อกมาแล้ว
มาแล้วเตะยิงเข้ามาโอ้โห ผ่านหน้าประตูไปอย่างบุด
นี่
แม่ลูกนี้นะฮะทำได้ดีนะครับพนาไอ้แม่กตีนะครับทำได้ดีมาก
โค้ชแทบโดดนะ
โอ้โห โค้ชเป่าป่าเลยโอ้ยนะฮะ
โค้ชแทบ
ตำแหน่งอย่างนี้นะมึงอ่ะ
เอาเปลี่ยนตัวนะครับโอ้โหเพิ่งครึ่งแรกยังไม่จบเลยครับการแก้เกมพนาสวรรค์เปลี่ยนเกมไปแล้วส่งหมายเลข13ลงมา เปิดยาวมายังเป็นโอ้โหลูกนี้หลุดมาสามพลไปยังไงได้ไม่ได้ไปแล้วเพื่อนโอ้โหเตะโดนสกัดออกไปได้
เอา
โอ้โห
ใจกว้างไปหน่อย
ลูกนี้อันตรายครับเมกสีดักได้จากกลางสนาม เป็นลูกเตะมุมของเมกสี
ตอนนี้ยังได้บุกต่อเนื่องนะครับแม่กสี
กดไว้อย่างต่อเนื่องนะครับเปิดมุมมาเปิดมาได้
เปิดขึ้นมา
โอ้ย มุงได้นะครับจะข้ามคาลูกนี้ แม่กสี
ได้มง
วิ่งมาจับมือเพื่อนนึกว่าได้ประตูที่ไหนได้ข้ามคาน โอ้โหจับมืออย่างก็ได้กินเข้า ได้เกือบไปแล้ว
ได้มงแต่ไม่ได้ประตู
จับมือที่ได้มงนะฮะ
ไอ้ฟอสไอ้กัปตัน
นี่พนาสวรรค์ตั้งเกมมาบ้าง
ลูกนี้ว่ายังไงพนาสวรรค์เล่นสั้นๆโดนได้อีกแล้วว่ายังไงหมายเลข7 8ได้ไม่ได้ได้ไม่โอ้โหโดนสกัดมาก่อนแม่กสียิง สกัดได้พนาก็สกัดได้
เอา
ไม่ได้นะครับโอ้โหลูกนี้หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกโอ้โหบุกกันอย่างเมามันมากเลยเป็นฝ่ายเกียร์เตะยาวขึ้นมาโอ้ยโอ้โหไม่เข้านะโอ้โห
โอ้
ติดผู้สาประตูเซฟไปได้
เกือบไปแล้วนะครับเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วลูกนี้
ตอนนี้ตั้งเกมกันใหม่พนาสวรรค์
สวรรค์ตั้ง เปิดขึ้นมาโอ้โหเปิดยาวไปนิดนึงลูกออกหลังไป
เอาลงต่ำๆก็ได้ผมมันจะบังเพิ่น
ตรงนี้ฝนตกนิดหน่อยไม่เป็นอุปสรรคนะครับสนามเราระบบระบายน้ำนี่
น้ำไม่มีซึมนะฮะ
น้ำไม่ซึมไปเลย
น้ำไม่ซึมไปไหน
ตัดบอลนะ
นี่เป็นลูกตั้งเตะ
เป็นลูกตั้งเตะของแม่กสีว่ายังไงเตะให้เพื่อน
โอ้โห
เตะพ้นเขตประตูไหมไม่ออกมาได้ลูกนี้ อย่าสกัดออกมาแม่กสีเอาโดนพนาสวรรค์แย่งไปได้พนาสวรรค์ว่ายังไงพนาสวรรค์เปิดให้เพื่อนไปทางขวาล็อกกันอยู่หน้าประตู โดนสกัดกองหลังสกัดลูกนี้โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วเลี้ยงไปแล้วแม่กสีโดนสกัดพนาสกัดขึ้นมา ล็อก ปาบอลให้เพื่อนไปแล้วลูกนี้ว่ายังไงล็อกหน้าประตูยิงไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห กองห ยังเคลียร์ไม่ขาดครับแม่กสี เสียประตูไปแล้วโอ้โห
เอาจนได้เอาจนได้
เอาจนได้นะครับพนาสวรรค์
นี่
หลุด3 คน
นะครับขึ้นนำไป 1-0
แม่กสีเคลียร์ไม่ขาด โดนนำไปแล้ว
ยังมีเวลาครับยังมีเวลาอยู่
เพิ่งเริ่มครึ่งแรกครึ่งหลังมาลูกนี้เปิด ยังติดที่พนาสวรรค์ ให้เพื่อนพนาสวรรค์ลำเลียงค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาพนาสวรรค์ค่อยๆลำเลียงบอลส่งให้เพื่อนได้ไม่ได้โดนกองหลังแม่กสีโดนเดี๋ยวเตะไปอัดพวกเดียวกันเองลูกนี้บอลยังกวนปีหน้าประตูเตะเอายังติดพนาสวรรค์พนาสวรรค์จับบอลได้ว่าไงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงไม่ยิงครับลูกนี้ลากยิงก็ว่าลูกนี้หาเพื่อนมองไม่เห็นเพื่อนไว้ยังไงไม่ได้โอ้โดนสกัดแล้วนะครับล้อมแม่กสีช้าไปแล้วโดนแม่กสีล้อมไปแล้วแม่กสีตัดบอลได้โอ้โหส่งเข้ามาไม่มีเพื่อนเลย ลูกนี้ไปยังไงโอ้โหไม่ทันนะ นาสวรรค์เก็บบอลได้ลูกนี้เก็บบอลได้ ส่งให้เพื่อนโดนกองหลัง บอลออกข้างไปพนาสวรรค์ได้ทุ่มได้ทุ่มทุ่ม double ว่าวมานะโอ้โหยังไม่ บอลลื่นนะต้องเอาผ้าไปให้เช็ดด้วยนะครับ
หืม
บอลมันไม่อยู่มือนะเมื่อกี้นี้ แม่กสีได้ฝ่ายทุ่มทุ่มให้เพื่อนมา ไปยังไง ได้ไม่ได้โดนสกัดไม่ได้พนาสวรรค์พนาเอาเมกสีเตะ ทิ้งออกไป
ตอนนี้เกมเริ่ม เข้มข้นมากขึ้นนะครับ จากแม่กสี
เพราะว่าโดนนำไปแล้วนะเมกสีจะต้อง
ต้องตีเสมอให้ได้
บอลยาวมาถึงผู้รักษาประตูเมกสีเตะยาวขึ้นมา บอลจับบอลได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับโอ้โหลูกนี้ทันไม่ทันพนาสวรรค์ได้บอล เลี้ยงหลบไปแล้วโอ้โหนี่พนาสวรรค์คล่องมาก มองเพื่อนแล้วมองเพื่อนเปิด ยาวไม่ได้ได้ไม่ได้ เบอร์ 3แม่กสีได้บอล ส่งคืนหลังให้เพื่อนเอาลูกนี้ สกัดพลาดเข้าทางโอ้โห
ยังสกัดไว้ได้อยู่นะครับ
ยังติดกองหลังแม่กสีนะครับยังเร็วสกัดไม่ได้ลูกนี้ถ้าไม่งั้นนี่ นาสวรรค์หลุดไปแล้ว
มีโค้ชเริ่มปวดหัวแล้วครับตอนนี้
โค้ชแม่กสี จะปรับแก้เกมยังไงครับลูกนี้ ถอดผู้เล่นออกหมายเลข 3ออก หมายเลข 3ยังไม่ออกครับ <laughs> เรียกมาติวแผนวิ่งให้เหนื่อยผมวิ่งตรงนั้นก็เหนื่อยอยู่แล้ว มานาไว้ไงหาบอลไม่เจอหาบอลยังพลิกได้วิ่งบอลหาบอลเจอไปถึงเส้นหลังไปมาได้ไม่ได้ครับลูกนี้โอ้สกัดออกหลังไปได้ พนา แม่กสีสกัดออกหลังไม่ได้เป็นลูกเตะมุมของพนาสวรรค์
ไอ้นนท์เล่นให้โดนบอลนะถ้าบอลมาให้โดนบอลนะห้ามว่าวนะ
พนาสวรรค์ได้ตั้งเตะมุมขึ้นมา
พนาสวรรค์ทะลุบกเปิดมาโดนแล้วโอ้ยมงข้ามคานลูกนี้
เปิดโยนขึ้นมา นี
ดีมากฟอร์ดดี
ยังได้มงนะยังได้มง
ไม่เข้านะครับข้ามคาน จะเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ
นี่
แม่กสี
<laughs> ประตูเกาหัวแล้ว
กูจะเปิดให้ใครดีวะ เปิดยาวขึ้นมาโอ้ยังพนาสวรรค์ยังสกัดไม่ได้แต่ยังเข้าทางแม่กสีแม่อยู่บอลอยู่ตรงกลางเปิดให้เพื่อนโดนสกัดออกไปได้ เวลาใกล้ๆเข้ามาทุกที ตอนนี้พนาสวรรค์ยังนำอยู่1-0แม่กสีว่ายังไงเปิดเข้ากลาง จับบอลได้ยิงไม่ยิงโอ้โหเปิดติด
โอ้โหมันจับบอลยังไงกับตัน
บอลสนามค่อนข้างจะลื่นนิดนึงเพราะฝนเพิ่งตก แม่กสีเอ้า ไม่ผ่านพนาเตะขึ้นมาอยู่ตรงกลางคุกจิกกันอยู่
ตอนนี้
ให้พนาสวรรค์เมกสีตอนนี้บุกหนัก หันไม่ทันโดนพนาสวรรค์ตัดบอลได้ส่งมาแล้ว บุกขึ้นมาเบอร์ 10ได้ไม่ผ่านกองหลังเมกสียังเก็บบอลได้อยู่ยังติดกันอยู่คุกจิกกันอยู่
ยังได้อยู่
พนาว่าไงไปกสีเตะอัดได้ ลูกนี้โอ้โห โดนสกัดออก แม่กพนาสวรรค์เตะออกไปเองนะลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตู
ไอ้สองถอยสองถอย
ตอนนี้แม่กสีเล่นเกมเต็มที่นะครับหวังตีเสมอให้ได้ก่อน
ต้องเดินเครื่องเต็มที่นะ
เปิดโยนขึ้นมา
ปอดตามปอดตาม
ไปแล้ว
ไปแล้วทันไม่ทัน
ได้ไม่ได้ได้โอ้โหโดนสกัดบอกได้
นี่
บูมขึ้นมาตัวหนึ่งบูมขึ้นมาตัวหนึ่ง
โอ้โหโดนพนาสวรรค์เตะออกไปได้ครับลูกนี้กองหลัง
ถอยมาเดี๋ยวค่อยโหมเข้าไป
เป็นลูกเตะมุมนะครับจะตีเสมอได้ไหมลูกนี้เปิดเข้ามาแล้วได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โหนิดเดียวโดนสกัดได้ไม่ได้ได้แล้ว โอ้โห ลูกออกไป
มา
เกือบเป็นประตูเกือบเป็นประตู
โดนสกัดนะครับลูกนี้ โดนผู้เล่นพนาสวรรค์ออกโอ้โหถ้าไม่โดนสกัดนี่น่าจะเป็นประตูไปแล้ว
ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง
ดงเข้าไปดงเข้าไปเดี๋ยวก่อน
เปิดเข้าไปลูกนี้ ได้ไม่ได้ยังตายอยู่ยังคุกกี้กันอยู่บอลยังคุกกี้อยู่ได้ยังไงได้ยังไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้คือนางเข้ามายิงได้ได้โอ้โห ไม่ผ่านนะครับลูกนี้ยังสกัดออกมาได้ไปยังไงแม่กสียังเลี้ยงลบพนาสวรรค์ยังช่วยกันดียังช่วยกันดีกองหลังว่าไงเคลียร์ออกมาไหม ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ โอ้พนาสวรรค์แก
ลากยาวขึ้นไปแล้ว
บล็อกมาได้นะครับออกมาแล้วไล่มาถึงเกตแม่กสีแม่กสียังกองหลังยังติดกองหลังกันอยู่ ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูแม่กะสีนะครับ
ตั้งเตะ เริ่มใหม่อีกครั้งนะครับแม่กะสีตอนนี้เร่งเต็มที่
บุกเต็มที่เต็มตู
บุกเต็มที่ไม่ต้องถอยหลัง
ไม่มีถอยเดินหน้าเต็มกำลังลูกนี้แม่กะสีว่าไงเปิดเข้าไป คุกกี้กันอยู่ โดนสกัดเอาไม่ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านบอกเพื่อนเห็นไหมไม่เห็นนะโดนเตะลงไปแล้วโอ้โหไม่ผ่านลูกนี้ แม่กะสีว่ายังไงแม่กะสี เดี๋ยวนี้ยังบุดอยู่ตรงกลางก็อยู่นะครับบอลยังคุกคิกอยู่ตรงกลางพนาสวรรค์เตะขึ้นมามีเพื่อนไหมลูกนี้บอลค่อยๆกิ้งออกข้างไป
เอาบอลไหนเบสเอาบอลหน่อย ให้เบสอะ
ตอนนี้บอลอยู่กลางสนามอยู่นะครับแม่กะสีได้อีกครั้งพนาสวรรค์
บ่แลนแล้วสองอ่ะ
โดนพนาสวรรค์
สกัดไว้ได้
ออกสองมันบ่แลนแล้วอ่ะ
ตัดไปได้ครับลูกนี้
ตะกร้อ 12 ปีหญิงพนาสวรรค์นะครับไปที่สนามตอนนี้เลยนะครับตะกร้อหญิง 12 ปีนะครับตะกร้อหญิง 12 ปีพนาสวรรค์นะครับ พบคลองสมบูรณ์นะครับพบพร้อมกันที่สนามเลยนะครับ ตะกร้อ 12 ปี
ประตูพนาสวรรค์เตะโด่งขึ้นมายังติดอยู่ที่แม่กะสี
12 ปีหญิงนะครับ
ได้เป็นฝ่าย ทุ่มขึ้นมา
ตะกร้อ พนาสวรรค์คลองสมบูรณ์พบกันที่สนาม มาชมฟุตบอลต่อนะครับตอนนี้
ตัดมาที่สนามฟุตบอลนะครับตอนนี้ บอลยังแม่กะสียังไม่ฝ่ายครอบครองบอลได้อยู่บล็อกไปแล้วลูกนี้บล็อกผ่านสาม ได้ไม่ได้ลูกนี้ไปไปโอ้โห โดนกองหลังเคลียร์ไปได้
มาบ้านเปิดบ้าน
กองหลังพนาสวรรค์ยังสกัดไม่ได้ครับลูกนี้
ตอนนี้
โดน ลากมาสามคน
เร่งเต็มที่ใส่ไม่ยั้ง
หมดเป็นหมดต้องเอาประตูตีเสมอให้ได้
โค้ชอัดฉีดเต็มที่ลูกนี้
ในฐานะเจ้าภาพ
ในฐานะเจ้าภาพนี่
ลูกนี้ลูกเตะมุมเปิดยาวขึ้นมาไว้ไงโอ้ยังโดนสกัดไว้ได้เปิดเข้ามาอีกทีหนึ่ง แม่กะสี ยังเก็บบอลไม่ได้อยู่ยังเก็บบอลไม่ได้ อ๋อ แม่กะสียังตัดบอลไม่ได้เอาแต่จะเข้าทางของพนาสวรรค์พนาสวรรค์ว่ายังไงจะได้ไม่ได้ลูกนี้จะได้ไม่ได้ลูกนี้ยังโดนกองหลังสกัดไม่ได้ลูกนี้เปิดยาวขึ้นมาเนี่ย เอาโหตรงนี้ว่ายังไงเลยสกัดกันล้มไปแล้ว เจ็บนะครับ ว่าไงลูกนี้ ฟาว โค้ช
เดี๋ยวแพทย์สนามดูหน่อยครับแพทย์สนาม
เดี๋ยวแพทย์สนามนะแพทย์สนาม แพทย์สนามลงไปเลยครับแพทย์สนามเร็วนะครับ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 เร็วเร็วครับเร็วครับเร็วครับ
บอลนำไม่รีบ
ถือว่าบอลนำ แตกไหมครับแตกไปเย็บเลยครับแตกเย็บเลย ถ้าไม่แตกเล่นต่อครับเล่นต่อเลย แพทย์สนามเร็วครับเร็วครับออกมาครับออกมาครับ ครับเป็นลูกฟาวตรงนี้เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูเปิดเข้ามาเอาไม่ผ่านพนาสวรรค์ประตูเองรับไม่ได้เตะยาว แม่กสีว่ายังไงบอลลงได้ไหมลูกนี้โอ้โหมงต่อ ยังเข้าทางโดนสกัดออกมาได้ หมดเวลาการแข่งขัน
นะครับพนาสวรรค์นะครับเอาชนะแม่กสีได้
นักกีฬาเข้าแถวตรงกลางสนามด้วยครับ
1-0นะครับนะ คู่นี้ถือว่าสนุกนะครับเกมสนุก
สุดยอดเลยนะโค้ชทั้งสองทีม
นี่ ตัวเอ็กบอก
นี่ แม่กสีบอกเด็กป.5
นี่
มานะฮะ
เอาป.4 ป.5 เลย
นักกีฬาจับไม้จับมือ
นะครับ เกมกีฬามี